สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับ ปั๊มน้ำ เอส ซี พี เอ็ม ยี่สิบหก นะครับ ขีด สิบหก นะครับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ ยี่สิบหก คิว นะครับตัวนี้ แล้วก็ Head Max สูงสุดเขา สิบหก เมตรนะครับ แล้วก็แรงดันนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ ส่วนกำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งจุดห้า แรงม้า ท่อออก สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับ ปริมาณน้ำที่เยอะๆนะครับสำหรับพื้นที่ที่ส่งน้อยนะครับ อย่างเช่น หนึ่งร้อย เมตรขึ้นไปนะครับ ตัวนี้สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ ตัวนี้จะมาในรูปทรง ที่มีตัว handle นะครับไปเป็นตัวที่ยกจับกระชับมือนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีท่อดูดนะครับ สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ท่อออก สอง นิ้วนะครับ พร้อมกับกล่อง control นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถต่อใช้งานง่าย ๆเลยครับสำหรับท่านใดนะครับ ต่อใช้งานไม่เป็นนะครับ สามารถทักเข้ามาหาที่แฟนเพจจะมีแอดมินนะครับ คอยให้คำปรึกษาและคอยตอบให้นะครับอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับปั๊มน้ำหอยโข่งรุ่นนี้นะครับ ว่าเหมาะกับการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ จะมีสเปคอยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ ในระยะ สิบหก เมตรนี่คือแนวดิ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับท่านใดนะครับ เอาไปใช้นะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ท่อดูดนะครับ ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ดูด ห้า เมตรนะครับ จาก สิบหก นะครับ ก็จะลดลงเหลืออยู่ สิบเอ็ด คือส่งแนวแนวดิ่งนะครับ ได้ สิบเอ็ด เมตรนะครับ ส่วนแนวราบนะครับ จะได้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับ ในตัวนี้ครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการใช้สปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์นะครับ ผมยกตัวอย่างให้เป็น หัวที่ใช้น้ำอยู่ เก้าร้อย ลิตรแล้วกัน เก้าร้อย ลิตรเนี่ยนะครับ จะใช้ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า หัวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะได้น้ำอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าใช้สปริงเกอร์อยู่ ยี่สิบ หัวนะครับ ก็ใช้งานตัวนี้ได้เลยในระยะ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับ โอเคครับสำหรับท่านใดนะครับ สนใจเกี่ยวกับปั๊มน้ำ Handro Thailand นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำตัวนี้ที่ผมนำเสนออยู่นะครับ เป็นปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับ ที่แฟนเพจเบอร์โทรติดต่อด้านล่างนะครับ แล้วก็รายละเอียดด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ หรือยังสงสัยเกี่ยวกับ product นะครับ ทักเข้ามาสอบถามกับที่เพจจะมีแอดมินคอยตอบและคอยแก้ปัญหาให้ลูกค้าอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ